สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สองตัวบนล่างนะคะ ทางช่องจะสรุปชุดหกตัวกับชุดสี่ตัวนะคะ ชุดหกตัวก็สองตัวหน้าเป็นล่างแล้วก็สามตัวหลังเป็นบนค่ะ ชุดสี่ตัวก็สองตัวหน้าเป็นล่างแล้วก็สามตัวหลังเป็นบนนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะรับไม่เหมือนกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมแนวทางมาฟังคำเตือนกันก่อนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องเรื่องธรรมดาเนาะ งวดที่แล้วเข้าเฉพาะตัวเด่นค่ะเพื่อนๆจ๋าให้ไปสองตัวนะคะ แต่ว่าจับผิดนะคะ มาดูงวดนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าว่าแอดจะให้ตัวไหนเนาะ ตัวเด่นแอดจะให้ที่ สี่นะคะ ตัวรองก็จะเป็นเก้าค่ะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวของเรา แอดจะรูดสี่นะคะ สายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ชอบตัวไหนเก้าหรือสี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า แอดจะรูดสี่ให้ค่ะ ถ้าใครชอบเก้าก็รูดเก้าเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดค่ะ มาดูสี่นะคะ รูดสี่ก็จะมีสี่ศูนย์ค่ะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อย่าบอกนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าจะจับผิดอีกเนาะงวดที่แล้วจับผิดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ